nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานอีสานที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย ผาแดงนางไอ่นะครับ เป็นเรื่องที่เอ่อมีครบเลย ทั้งความรัก โศกนาฏกรรม แล้วก็เรื่องของผลกรรมด้วย ข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีหลากหลายครับ ทั้งงานวิจัย บทความเรื่องเล่าต่างๆ คือเราจะพยายามกลั่นเอาแก่นเรื่องออกมา โดยเฉพาะจากมุมมองของ ห้า ตัวละครหลัก ท้าวผาแดง นางไอ่คำ ท้าวพังคี พญาขอม แล้วก็ท้าวสุดโทนาค
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าตำนานเก่าแก่เรื่องนี้เนี่ย มันมีอะไรที่ยังเอ่อสอนใจหรือสะท้อนให้คนยุคนี้ โดยเฉพาะคนที่อายุสัก สามสิบสี่สิบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังเจอเรื่องต่างๆในชีวิต ได้คิดบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเคยฟังมาแล้วหรือยังไม่เคยเลยก็ตาม
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องมันเปิดที่เมืองเอกชทีกาใช่ไหมครับ ที่มีพระยาขอมปกครอง แล้วก็มีธิดาชื่อนางไอคำที่ว่ากันว่าสวยมาก
สวยมากจริงๆค่ะ ความงามนี่เลื่องลือไปไกลเลย แล้วพญาขอมเนี่ยก็เป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างเคร่งศาสนา แล้วก็มีประเพณีสำคัญคือบุญบั้งไฟ
อ๋อ บุญบั้งไฟนี่คือนี่เคยเป็นจุดบั้งไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อบูชาพญาแทน ขอฝนตามความเชื่อโบราณ
แล้วท้าวผาแดง เจ้าเมืองผอพง ก็เข้ามาในเรื่องตอนนี้หรือเปล่าครับ ได้ยินว่านางไอ่สวย
ใช่เลยค่ะ พอเท้าผาแดงได้ยินกิตติศัพท์ความงามก็แบบว่า หลงไหลมาก ก็เลยเดินทางมาพบ แล้วก็เกิดรักใคร่ชอบพอกันขึ้นกับนางไอ่คำ
เอาดูเหมือนจะดีแต่
แต่พญาขอมนี่สิคะ แทนที่จะดูว่าลูกสาวรักใคร กลับประกาศจัดงานบุญบั้งไฟ แล้วก็เอ่อตั้งเงื่อนไขว่า ใครยิงบั้งไฟชนะจะได้นางไอ่ไปครอง
อืม เหมือนใช้ลูกสาวเป็นรางวัลเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ จุดนี้ก็น่าคิดว่า เอ๊ะทำไมตัดสินใจแบบนั้น
แล้วเรื่องมันก็ซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อข่าวไปถึงเมืองบาดาล
ใช่ค่ะ ท้าวพังคี โอรสท้าวสุดโทนาค เจ้าเมืองบาดาล พอได้ยินเรื่องความงามของนางไอ่กับเรื่องแข่งบั้งไฟก็เกิด เออหลงรักนางไอ่แบบหัวปักหัวปำเลย ทั้งๆที่ท้าวสุดโทนาคผู้เป็นพ่อก็เตือนแล้วนะ ว่ามันคนละภพภูมิ คนละเผ่าพันธุ์กัน
แล้วทำไมถึงหลงขนาดนั้นล่ะครับ มีเบื้องหลังอะไรไหม
ไอ้ใบแล้วไปทอดทิ้งเมียตัวเอง ซึ่งเมียคนนั้นก็คือนางไอ่ในชาตินั้นนะคะ
โห
ค่ะ แล้วภรรยาคนนั้นก็แค้นใจมากฆ่าตัวตาย แล้วก็อธิษฐานจองเวรไว้ มันเลยเหมือนเป็นบ่วงกรรมที่ดึงให้พังคีต้องมาหลงรักนางไอ่แบบถอนตัวไม่ขึ้นในชาตินี้
ครับครับ เข้าใจละ เป็นปมดราม่าแต่ชาติปางก่อนเลย ทีเดียว แล้วการแข่งบั้งไฟล่ะครับ ผลเป็นยังไง
ผลก็คือเอ่อไม่มีใครชนะค่ะ บั้งไฟพญาขอมจุดไม่ขึ้น ส่วนของเท้าผาแดงก็ดันแตกกลางอากาศซะงั้น
อ้าว เสมอกัน ผาแดงก็อดสิครับ
ใช่ค่ะ ผาแดงก็ผิดหวังกลับเมืองไปก่อน ส่วนท้าวภังคีที่แอบมาดูนางไอ่น่ะ แม้จะไม่ได้ลงแข่งด้วยนะ แต่พอเห็นนางไอ่ตัวจริงก็ยิ่งหลง ยิ่งคลั่งไคล้หนักเข้าไปอีก
แล้วทำไงต่อครับทีนี้
ทนคิดถึงไม่ไหวค่ะ ก็เลยแปลงกายเป็นกระรอกเผือก หรือกระรอกด่อน คือเป็นกระรอกสีขาวปลอดเลยนะคะ แล้วก็มีกระดิ่งทองผูกคอด้วย น่ารักมาก แอบมาป้วนเปี้ยนใกล้ๆปราสาทนางไอ่ หวังว่าจะได้เห็นหน้าใกล้ๆอีก
โชคไม่ดีเลยเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริง ๆ นางไอ่ดันมาเห็นกระรอกเผือกพอดี
ใช่ค่ะ เห็นแล้วก็แบบอุ้ยน่ารักจัง อยากได้ เกิดกิเลสเลย สั่งนายพรานเดี๋ยวนั้นเลยว่าต้องจับมาให้ได้ จะจับเป็นหรือจับตายก็ได้ ขอให้ได้มา
โอ้โห แค่ความอยากได้ชั่ววูบแท้
นำไปสู่เรื่องใหญ่เลยค่ะ นายพรานก็เก่งนะ ไล่ล่าจนไปเจอท้าวภังคีในร่างกระรอกกำลังกินลูกมะเดื่ออยู่พอดี ก็เลยยิงด้วยหน้าไม้ที่อาบยาพิษ
ๆ แล้วพังคีก็
ค่ะ ก่อนตายพังคีก็อธิษฐานด้วยความแค้น ขอให้เนื้อตัวเองเนี่ยมีมากมายมหาศาลพอเลี้ยงคนได้ทั้งเมือง ว่ากันว่าเยอะขนาด แปดพัน เล่มเกวียนเลย แล้วก็สั่งให้บริวารรีบไปแจ้งข่าวให้ท้าวสุโชนาคผู้เป็นพ่อทราบ
แล้วชาวเมืองก็เอาเนื้อไปกินกัน
กินกันใหญ่เลยค่ะ ดีใจได้เนื้อสัตว์หายาก ยกเว้นแต่พวกแม่ไม้บางส่วนที่เขาไม่ได้แบ่งให้ หรือบางตำนานก็ว่าไม่ยอมกินเอง
แล้วทางฝั่งบาดาลล่ะครับ พอท้าวสุโธนาคทราบข่าว
โอ้โห โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยค่ะ แบบว่าปรี๊ดแตกเลย ยกทัพนาคจากเมืองบาดาลถล่มเมืองเอกชะทีตาแบบไม่ยั้งเลย เมืองทั้งเมืองล่มจมหายไปใต้น้ำ กลายเป็นหนองน้ำใหญ่ที่เราเรียกกันว่าหนองหานในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
จมหมดเลยเหรอครับ
เหลือแค่ที่เป็นเกาะเล็กๆ เรียกว่าดอนแม่ไม้ที่พวกแม่ไม้เขาอยู่กัน เพราะไม่ได้กินเนื้อกระรอกผังคีก็เลยรอดไป
แล้วนางไอ่กับท้าวผาแดงล่ะครับ
ท้าวผาแดงพอรู้ข่าวร้าย ก็รีบควบม้ากลับมาช่วยนางไอ่ทันทีเลยนะคะ พานางไอ่หนีขึ้นหลังม้า แต่ก็หนีไม่พ้นทัพนาคที่ตามมาติดๆ
โดนจับได้
นางไอ่ถูกนาคใช้หางฟาดตกลงไปในน้ำค่ะ แล้วก็ถูกดึงตัวลงไปเมืองบาดาลในที่สุด
โห แล้วท้าวผาแดงล่ะ
ผาแดงรอดกลับเมืองผาพงไปได้ แต่ก็แบบเสียใจมาก ตรอมใจจนตายตามไปเลย แต่ด้วยความแค้นความผูกพัน ก็กลายเป็นหัวหน้ากองทัพผี ยกทัพผีไปรบกับพวกนาคต่อ หวังจะชิงนางไอ่คืน
รบกันใหญ่โตเลยสิครับ ผีกับนาค
ใหญ่โตจนเรื่องไปถึงพระอินทร์เลยค่ะ ต้องลงมาห้ามทัพ สั่งให้ทั้งสองฝ่ายเลิกรบกลับเมืองใครเมืองมันไปก่อน ส่วนเรื่องนางไอ่กับท้าวภังคีเนี่ย ให้รอพระศรีอริยะมาตัดสินในอนาคตนู่นเลย เรื่องมันก็เลยจบลงแบบค้างคาตรงนั้น
เป็นโศกนาฏกรรมที่ เอ่อ น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ ฟังแล้วก็หดหู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ในความเศร้ามันก็มีข้อคิดเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้ามองในมุมของคนวัย สามสิบสี่สิบ ที่กำลังเจอจุดเปลี่ยน หรือต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเนี่ย จะเห็นชัดเลยว่า
เห็นอะไรครับ
เห็นผลของการตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบไงคะ อย่างนางไออยากได้กระรอกปุ๊บ สั่งฆ่าเลย หรือท้าวภังคีหลงนางไอจนไม่ฟังคำเตือนใคร หรือแม้แต่พญาขอมที่ผิดคำพูดเรื่องการแข่งบั้งไฟเนี่ย ทุกการกระทำที่ใช้อารมณ์นำหน้า ขาดการไตร่ตรองมันนำไปสู่หายนะหมดเลย เราไม่ใช่แค่ตัวเองนะ กระทบคนอื่นวงกว้างไปหมด
จริงด้วยครับ มันเหมือนโดมิโนเลย การกระทำเล็กๆ ของคนคนเดียว ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งเมืองได้เลย การคิดถึงผลที่ตามมาเนี่ยสำคัญจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะในวัยที่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้น ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว
ใช่ค่ะ แล้วเรื่องกรรมในตำนานเนี่ย ถ้าตีความในยุคนี้ มันก็คือผลของการกระทำนั่นแหละค่ะ ทุกอย่างมีเหตุมีผลทำอะไรไว้มันก็ส่งผลกลับมาเสมอ การกระทำที่ขาดสติของคนไม่กี่คนทำลายล้างชุมชนได้เลย นี่คือบทเรียนเรื่องความรับผิดชอบต่อส่วนรวมที่เอ่อชัดเจนมากๆ
การควบคุมอารมณ์ตัวเองทั้งรักโลภโกรธหลง ดูจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะเลี่ยงไม่ให้เกิดเรื่องเศร้าๆ แบบนี้ในชีวิตจริง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะ คือคำถามที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดู ว่าในโลกยุคปัจจุบัน ที่ข้อมูลมันเร็ว การตัดสินใจอะไรต่างๆ มันส่งผลกระทบไว กว้างกว่าสมัยก่อนมาก การที่เราจะยับยั้งชั่งใจ หรือคิดถึงผลระยะยาวแบบที่ตัวละครในตำนานเหล่านี้อาจจะขาดไปเนี่ย มันยิ่งสำคัญมากขึ้นไปอีก หรือว่ามันกลับถูกมองข้ามไปในยุคที่ทุกอย่างมันดูเร่งรีบไปหมดแล้วกันแน่
เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวผาแดงนางไอของเรา ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ